ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะคะคุณแวะดูและชมคลิปนี้จนจบนี่จะเป็นดวงของคุณค่ะก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานนะคะและดูคลิปนี้ตั้งใจดูนะแล้วก็ก่อนอื่นจะดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วคอมเมนต์ให้ด้วยนะมาดูกันค่ะว่าไพ่จะออกอะไรนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ ว้าวพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะ สองเหรียญ ใครมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ไหมมาดูคลิปนี้เครียดเรื่องการเงินอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่าวันนี้จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินตกลงเจรจาสิ่งใดการเงินจะสำเร็จใครรอคอยเงินจะมีเงินเข้ามานะวันนี้จะได้หยิบจับเงินนะคะเนาะบอกเลยว่าเห็นเงินแน่ๆนะคะเงินมาจากไหนไพ่ใบนี้ขึ้นเงินมาจากการงานการลงทุนทำธุรกิจวันนี้เห็นเงินจากการงานงานเหนื่อยหน่อยนะแต่เห็นเงินจะได้เงินนะคะแล้วก็การงานบอกเลยใครลงทุนทำธุรกิจอะไรวันนี้งานเยอะมากๆได้ดีลงานก้อนใหญ่ๆเห็นเงินเยอะๆนะคะมีความโชคดีเรื่องงานแล้วก็เงินก็เข้ามาจากการงานด้วยตกลงเจรจาเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้สำเร็จมีปัญหาเรื่องการงานเนี่ยจะแก้ไขปัญหาได้นะคะแล้วก็หก หกดาบหมายความว่า ถ้าวันนี้คุณมีการเดินทางหรือมันจะต้องเจรจาไปเดินทางเรื่องการเงินหรือไปเดินทางจะต้องเจรจาเรื่องเอกสารเรื่องอะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าสำเร็จหรือจะเดินทางไปเจรจาพูดคุยเรื่องการเงินก็สำเร็จนะคะก็ถือว่าวันนี้มีเรื่องราวดีๆแล้วมีความสำเร็จหลายๆเรื่องงานการเดินทางการเงินแล้วก็สำเร็จแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะใครผ่านมาเห็นพลังงานของไพ่สามใบนี้นะคะชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะนะคะแล้วก็พี่หมอน้ำหวานยินดีมากๆที่ได้มาเจอทุกคนในคลิปนี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ